เงินเดือนออกแล้ว แต่ทำไมเหมือนไม่พอใช้หนี้สินเต็มบ้านเต็มเมือง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือน 15,000 บาท คุณจะกู้ได้ไหม ถ้าจะกู้ต้องวางแผนยังไงไม่ให้ชีวิตพังไปกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เขาว่ากันว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าบางทีชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้เรารวยขนาดนั้นนะ ใครมีผ่อนบ้านผ่อนรถค่าหมอค่ากินค่าขนมยกมือขึ้น ดังนั้นเนี่ยการจะกู้ทั้งทีก็ต้องรู้ก่อนนะ ว่าควรแบกแค่ไหน ไม่ใช่กู้มันทุกแอปแล้วก็มาร้องไห้ตอนปลายเดือน DSR หรือว่า Debt Service Ratio ก็คือสัดส่วนภาระหนี้ต่อรายได้ สูตรคำนวณง่ายๆก็คือรายได้คูณ 40 หาร 100 จะเท่ากับหนี้สูงสุดต่อเดือนที่ควรมี ยกตัวอย่างนะ เงินเดือน 15,000 บาท คูณด้วย 40 หาร 100 จะเท่ากับ 6,000 บาท นั่นแปลว่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือ รวมกันก็ไม่ควรจะเกิน 6,000 บาทต่อเดือน วิธีวางแผนก่อนกู้ 3 ขั้นตอนง่ายๆ สูตรนี้เนี่ยใช้ได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะกู้บ้าน กู้บัตรเครดิต หรือว่ากู้เงินด่วน ขั้นตอนที่1เนี่ยเช็ครายได้สุทธิจริงของคุณซะก่อนนะ อย่าคิดว่าเงินเดือน 15,000 บาทเนี่ยคุณจะเหลือ 15,000 บาทตลอดไป ลบประกันลบค่ารถ ลบอะไรออกซะก่อน ขั้นตอนที่ 2 วางแผนก่อนนะ แบ่งเงินออมฉุกเฉินก่อนกู้ อย่ากู้แล้วไม่มีเงินสำรอง เดี๋ยวฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องกู้ซ้ำและขั้นตอนที่3เนี่ยปฏิเสธความอยาก อย่ากู้นะ เพราะว่าเห็นมือถือรุ่นใหม่เพื่อนชวนไปญี่ปุ่นหรือว่าเห็นโปรลาซาด้าแล้วมันใจสั่น ถ้าจำเป็นต้องกู้จริงๆเนี่ยลองทำตามนี้นะ ดูรายได้ตัวเองก่อนนะ มีรายได้แน่นอนโชว์บัญชีรายรับได้หนี้รวมไม่เกิน 40% มีเป้าหมายชัดนะ กู้ไปเพื่ออะไร มีเงินออมเล็กน้อย โชว์ statement ให้สวย ถ้าติดบูโรก็อย่าเพิ่งยื่นกู้นะ รีบปิดหนี้ก่อนสัก 3-6 เดือน โอเค ใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ย อยากจะรู้ว่ามันมีแอปไหนบ้างล่ะ ที่เหมาะกับคนที่มีรายได้ 15,000 บาทก็กู้ได้ง่าย ไม่ต้องมีหลักประกัน วันนี้จัดมาให้นะ แบบเน้นๆ 4 ตัวเด็ดด้วยกัน ตัวแรก MyMo สินเชื่อออมสิน ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีบัญชีออมสินนะ รายได้เริ่มต้นเนี่ย 10,000 บาทก็กู้ได้แล้ว วงเงินสูงสุดเนี่ย 50,000 บาทนะ ดอกเบี้ยต่ำสมัครผ่านแอป MyMo ได้เลย 2. กรุงไทยเน็กก็เป็นสินเชื่อกรุงไทยใจดีนั่นแหละ จะให้เป็นวงเงินหมุนเวียนสมัครง่ายในแอปเลย ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะ รายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ ถึง 24% ต่อปี ต่อมาก็ Line BK สินเชื่อให้ยืม วงเงินสูงสุดเนี่ย 800,000 บาท สมัครได้ในแอป Line ได้เลยนะ รายได้ขั้นต่ำเนี่ยก็เพียง 7,000 บาท กู้ผ่อนแบบรายเดือน หรือจะใช้แบบวงเงินก็ได้ และสุดท้าย True Money ก็จะมี KKP Cat Now นะ เป็นแอปกู้เงินดิจิทัลสำหรับลูกค้า True รายได้เนี่ยไม่ต้องถึงหมื่นก็กู้ได้นะ สมัครง่าย จ่ายคืนผ่านแอป True Money ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ จะโหลดแอปมากู้เนี่ย ก็อย่าลืมกลับไปดูสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ของตัวเอง แล้วก็วางแผนก่อนการกู้นะ ว่าคุณเนี่ยจะแบกรับได้ไหวไหม กู้ถูกวิธีเนี่ยมันจะทำให้คุณสบายใจนะ แต่ถ้ากู้มั่วๆแล้วก็จุกแน่ในระยะยาว บางครั้งเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การกู้นะ แต่คือการอดทน การหารายได้เสริม แล้วก็ลดรายจ่ายที่มันฟุ่มเฟือย แล้วก็ค่อยกู้นะ ตอนที่พร้อมจริงๆ จะได้ไม่เป็นหนี้ซ้ำซ้อน คนที่เงินเดือนน้อย คุณกู้ได้นะ ถ้าคุณวางแผนดีๆ แล้วก็รู้จักลิมิตของตัวเอง อย่ากู้นะ เพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ แต่จงกู้ เพราะว่ามีแผนชัดเจน
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ